ครับพบกับช่องช้าง Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดู ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์กันวันนี้ วันนี้ อยู่กับธรรมชาติวันนี้ บรรยากาศดีวันนี้ฝนไม่ตก แต่ครึมๆเนี่ย พี่ปุ้ย อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาเล่นดิน มาปะแป้งข้างบนนะครับดูดูไอ้ตัวเล็ก ดูตัวเล็กนะโอ้ยพี่หนาว โอ้ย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 พี่หนาวโอ้โหน่ารักจังเลยเนี่ย น่ารักจังเลยเนี่ยโอ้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 ย อะไรจะน่ารักผุดผุดขนาดนี้ นะ น่ารักผุดผุดจังเลยเนี่ยเอ้า เอ้าเอ้า น่ารักจังเลย ตัวก็ตุ้ยตุ้ยนี่ฮะคนไหนตัวตุ้ยตุ้ยเนี่ย เออพี่จูตัวตุ้ยตุ้ยเหรอ นี่พี่หนาวก็ตัวโยงโยงนะฮะ น่ารักจังเลยนี่ฮะพี่จูนี่ น่ารักจอมซนนี่ฮะ ทั้งซนทั้งน่ารักเนี่ยยังไงเนาะนี่ฮะ ทั้งซนทั้งน่ารักเนี่ย จะเอาอะไรกันแน่เนี่ยฮะ ทั้งสองอย่างเนาะ ทั้งซนทั้งน่ารักอยู่ด้วยกันฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอ้าวอ้าว โอ้ยบั้นท้ายหักแล้ว โอ้ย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 อ่ะเอาเอา เอาเอา เอาเอา เอา เอาเอาเอา อยู่นั่นอยู่นั่นไม่ต้องขึ้นมาอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละดีละ โอ้โห พุงโยดแล้วพุงโยดแล้วเนี่ย เอ้าเอ้า เอ้า พุงโยดแล้วอ้าวนอน ของีบแป๊บของีบแป๊บ ของีบแป๊บ ขอพี่จูงีบแป๊บนะครับ ขอพี่จูงีบแป๊บนะครับ เอ้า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  เอ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้าพี่หนาวล้มลงนอนแล้ว อ่ะพี่จูก็นอนด้วย แต่พี่จูก็นอนด้วยเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าอย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบน้องนะโอ้ยโอ้ยไม่ดูตัวเจ้าของมั่งเลย นะ ไม่ดูพุงเจ้าของเลยเนี่ยฮะ ไม่ดูพุงเจ้าของเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย อืม อะไรกันเนี่ย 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 โอ้ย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  อะ โอ้ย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 เอ้า ทั้งเล่นทั้งกินทีนี้เอา เอาดูดิ เอาดูดิ เออ เอ้าเด็กยายเด็กยาย เด็กยายทั้งสองนั่นเด็กยายทั้งสองนั่น เด็กยายทั้งสองเลย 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 อ่า อ้าวไปไปไป เดี๋ยวไปอาบไปเล่นโคลนกัน อ่าค่อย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 ๆเอาไปดักข้างโน้นไว้เลยเอาขึ้นไปบ่อโคลนเลย เอาไปเล่นโคลนก่อนค่อยกลับเล่นโคลนอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านเลย เอามาลงมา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  อ่าทัดทัดทัด เออไม่ต้องไปนั่นนะ เออสั้นๆหน่อย อืม มามา มาเร็วเร็วเร็วพี่หนาวมา พี่หนาวสุดหล่อ พี่จูสุดส